วันนี้เรามาซ้อมตัดเพลงกันนะครับ ตัดให้มันสั้นลงนะครับ เพราะช่วงนี้เรามีประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เพลงอะนะเราเล่นเต็มเพลงทุกเพลงก็มันมันจะน่าเบื่อไปเนาะไหนๆเราก็มีหลายเพลงแล้วเราก็เล่นเพลงละนิดละหน่อยเพื่อให้ทุกงานมันครบทุกเพลงอะประมาณนี้นะครับ สวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
ทำไมเสียงน่ารักจังลูก หน้าตาจะน่ารักเหมือนเสียงเปล่าวะ
เพราะหนูดัดเสียงค่ะ
วันนี้เรามาซ้อมแกวงกันนะครับ วันนี้ไม่ครบนะครับนี่ไม่ครบนะเนื่องจากช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะครับ ทีมงานเรา ไม่รอดครับผม นะล่วงไปหนึ่งครับ วันนี้ก็เลยทีมงานยังไม่ครบนะครับ แล้วก็มีน้องเล็กนะครับ น้องเล็กน้องจิ๋วไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับ น่าจะมาไม่ไหวนะเพราะเพราะว่าจิ๋วโทรมาบอกอยู่ว่า วันนี้ไปฉีดวัคซีนถ้าเกิดมาไหวก็จะมา แต่ถ้ามาไม่ไหวก็จะมาช้าหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าไม่ไหวเลยก็คงไม่มา <laughs> เพราะว่าเด็กเราเราไม่รู้ว่าเด็กอ่าเอาถามแก้มดีกว่าตอนไปฉีดวัคซีนเป็นไงบ้าง
เฉยๆค่ะหนูดีด
อ๋อดีดเหรอทำไมดีดวะ วัคซีนโควิดหรือยาบ้าวะเนี่ย <laughs> เออก็อาจจะมีบางคนแพ้นะครับ อันนี้เข้าใจอยู่นะครับอันนี้ก็เลยมาซ้อมกัน มีคนเกินมาคนหนึ่งครับผมวันนี้พี่กั้งครับพี่กั้งพี่กั้งมาครับผมพี่กั้งมาเป็นคอนวอยวันนี้ ไม่มาบอกแฟนคลับเขาหน่อยว่าทำไมทำไมวันนี้ใส่ชุดขาว
มินิมอลค่ะแต่งตัวมินิมอลหนูแต่งแบบมินิมอล
เอออ๋อนึกว่าไปปฏิบัติธรรมมาก่อน
ไอ้แก้วมันก็ท้าแต่หนูไปรับมาแล้วค่ะ
อ๋อนะของพี่กั้งนี่มหาลัยยังเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เชื้อมันเยอะเนาะแต่ถึงเชื้อเยอะยังไงเราก็ต้องไปงานเรารับงานเขาไว้แล้ว ถ้าเขาไม่ cancel เราก็ต้องไปอยู่ดี ถึงตรงนี้แล้วตัดตัดโซโล่จบเลย นึกโซโล่จบออกไหม แสดงว่าเราจะเล่นแค่สามท่อนนะ เล่นเนื้อร้องแค่สามท่อนแล้วก็ตัดจบเลย เมื่อกี้ถือว่าเป็นโซโล่ท่อนกลางนะ แต่เราไม่เล่นโซโล่ท่อนกลางเราเล่นโซโล่จบอะโซโล่จบ Amazing สุพรรณต่อบอลลมปากอ่าต่อ intro บอลลมปากติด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 นี่คือจังหวะหนึ่ง นี่คือจังหวะหนึ่งของมันนะ ติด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 แสดงว่าเราติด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  หนึ่งสองสามไป
ฮะเอาใหม่ อันนี้ อันนี้ อันนี้
เอฟเกต
แล้วก็นี่
เอฟเกตไอตองนินทาแก้มอ่ะ
แล้วก็จบ
ไอตองยิ้มแล้วก็ทำปากอื้อมาอะไร
อันนี้ อันนี้
อ่ะสองเที่ยวสุดท้ายของวิบวับเพื่อต่อคอพับพร้อม หนึ่งหนึ่งสองสามไป ตับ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 ตารุงตึงตึงตีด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 ี เขากับเขาเมื่อกี้เราไม่ต้องไปตื้อๆเลยเป็นเขามีรถรับส่งเลยแล้วก็ โซโล่จบท่อนฮุกแล้วก็โซโล่จบเลยแล้วก็ไปต่อแม่ห้าง แต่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 ไปที่ท่อนฮุกนะท่อนฮุกแล้วก็โซโล่จบนะพร้อมเขาหนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวนะ
เอาแค่นี้นะ เอาแค่นี้เพลงเนี้ย มันคือแม่ห้างตัด ฮุกเสร็จโซโล่จบเหมือนกันกับ มอเตอร์ไซค์ห้าง มอเตอร์ไซค์ห้างฮุกเสร็จโซโล่จบเหมือนกันสองสองสามไป วันนี้เรามาซ้อมตัดเพลงกันนะครับนะตัดแต่ว่าตัดไม่หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะงงคราวที่แล้วหมูซ้อมตัดไปประมาณสี่ห้าเพลงอ่ะเด็กๆยังงงเลยนะเพราะว่าบางเพลงก็ลืมพอไปเล่นหน้างานจริงๆมันมันเพลินอ่ะมันเพลินแล้วมันลืมตัด นะวันนี้เรามาตัดหลายเพลงอยู่แต่ว่ายังไม่หมดนะครับเดี๋ยวซ้อมคราวหน้าก็ยังไม่ต่อเพลงใหม่นะแต่จะมาตัดเพลงที่เหลืออยู่ตัดให้มันสั้นลงนะครับเพราะช่วงนี้เรามีประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เพลงอ่ะนะเราเล่นเต็มเพลงทุกเพลงก็มันมันจะน่าเบื่อไปเนาะไหนๆเราก็มีหลายเพลงแล้วเราก็เล่นเพลงละนิดละหน่อยเพื่อให้ทุกงานมันครบทุกเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ ดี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 อ่ะเล่นท่อนฮุกไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยวันหนึ่งสองสามไปได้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  แม่ครัวจ๋า แม่ครัวจ๋าโคตรยาวเลยฟังแม่งกว่าจะจบ หลับไปสามตื่น
เฮ้ยหายไปไหน
วงวงเล็บด้วยว่าแม่ครัวจ๋าตัดใครมีปากกาในมือนะวงเล็บด้วยแม่ครัวจ๋าตัดนะครับ
ไหนพี่ตรงตรงไหนวะ
โดโดเลมีฟา
แก้มเจอยัง เออเจอละ
แต๋ว
นี่มันตกจมูกพี่ว่ะ เกือบตก ไปกำลังเสียงคอแล้ว
โชคดีที่มันตกตอนนี้ ถ้ามันตกดึกๆตอนที่คุณนั่งทำงานอยู่นะ ทุกคนจำช่วยกันนะเพลงแม่ครัวจ๋าตัดตรงโซโล่ท่อนกลางโซโล่ท่อนกลางกลายเป็นโซโล่จบไปเลย ใส่สีอะไรนะวันเสาร์อะ
สีแดงค่ะ
สีแดงกับสีอะไร
ที่จริงวันอาทิตย์ต้องใส่สีแดง
ฟ้า
สีแดงกับสีฟ้าสีสีแดงใส่ไปแล้วแต่สีฟ้าไม่มีเราไม่มีเสื้อสีฟ้า
พ่นสีเลยสิคะ
มีแต่เสื้อเขียวมิ้น
เฮ้ยชมพูช่วยเรื่องความรัก
โอ้
เอาชมพูนี่ดีกว่าชมพูหน้าลิงอ่ะ ชมพูแขนม่วงอ่าพรุ่งนี้นัดหกโมงเช้า แห่วัดเขาน้อยแต่จะไปกินข้าวบ้านงานก่อน บ้านงานอยู่ที่ อำเภอปลวกแดงแต่ไม่แห่ไม่แห่ถ้าแห่เขาเสียตังค์เพิ่มบอกแล้ว ก็ภาวนาให้เขาแห่จริงๆครูภาวนาให้เขาแห่เพราะว่าเราจะได้ตังค์เพิ่ม
เฮ้ยมันตื่นเต้นเอ้ยน่ากลัวว่ะถ้าสมมติว่าได้ไปร้องเพลงถ้าแก้มได้ไปร้องเพลงแบบเป็นคนนำร้องเพลงแก้มจะรู้สึกไง
สั่นดิ
เออ
ถามแปลก
สีงาม
เออพี่แอมเนี่ยพี่แอมต้องปีหน้าพี่แอมต้องร้องแล้วเนี่ย
อะไรวันนี้มันกัน
นี่นี่วันนั้นวันนั้นไอ้แก้มอ่านชื่อเขาผิดไหมเขาเลยเขียนมา มันจะได้ไม่อ่านผิด
พี่ก้อยพี่
จริงๆเป็นพี่ก้อยพี่พศนะครับแต่ไอ้แก้มไปไอ้แก้มไปอ่านพี่ก้อยพี่ชอตเนี่ยเขาก็เลยเขียนมาพี่ก้อยพี่ชอตเลยนี่
เอา
เอออ้าวเองจะได้ไม่อ่านผิดวันนี้จะอ่านว่าอะไร
พี่ก้อยพี่ฟอร์ดค่ะ
พี่ก้อย <laughs> เนี่ยอ่านผิดอีกอันนี้ส่งมาอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้แกะนะครับนะเพราะว่ากลับบ้านก่อนก่อนที่ของจะมาถึงนะครับส่วนอันนี้เพิ่งมาถึงเมื่อเมื่อวันก่อนนี่นะนี่
ขนม
แยมออกก็
เฮ้ยขนมอะไรหนูไม่เคยเห็น
ลองไหมลองไหมนะอ่ะก็เป็นขนมขบเคี้ยวนะครับพี่ก้อยพี่ชอตเอ้ยไม่ใช่พี่ก้อยพี่พศเขาส่งมาให้เติมชั้นชั้นปันสุกชั้นวางขนมของเราเนี่ยก็มีอันนู้นนะวางอยู่นู้นนะพี่กั้งซื้อมาให้น้องๆนะครับวันนี้นี่อันนี้ก็เป็นของพี่ก้อยพี่พศเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไม้ที่เด็กๆชอบแย่งกันกินนะครับเนี่ย
แล้วก็มาเมโล อุ้ยมันมันโอโอเนาะ
มัสเมลโล่
อืมอืม
แล้วก็โอริโอ
แล้วก็โอริโอ
โอริโอ
มาร์ชเมลโล่โอริโอ
โยโย
มัดเมลโล่โอริโอ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เมาคิโซ
เป็นขนมขบเคี้ยว
หลายอย่างหลายอย่างเดี๋ยวจะได้จัดใส่ชั้นนะครับโอเคขอบคุณพี่ก้อยพี่พศครับผม
ขอบคุณค่ะ
พี่ก้อยพี่ชอต <laughs> อ่ะมาดูลังนี้คุณอิสระ เอฟ ซี จากพิจิตรส่งมะยงชิดมาให้อ่ะดูลังนี้ก่อน อันนี้ส่งมาหลายวันแล้วนะครับน่าจะเป็น สี่ห้า วันแล้วแหละนะมาถึงหลายวันแล้วแต่ว่าเอาเอาคาไว้ให้มันสุกเต็มที่ก่อนแต่เขาบอกว่าเขาส่งมาตอนที่มันห่ำๆมันยังไม่สุกดีนะอย่างอันนี้เป็นมะยงชิดนะครับแล้วก็อันนู้นพี่เขาบอกว่าอ่าอันนี้มันเปรี้ยวเขาบอกว่าเขาลองชิมดูแล้วอันนี้มันเปรี้ยวเขาเลยส่งมาให้ใหม่ อันนี้น่าจะหวานกว่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อ้าวเขาบอกของคุณหมูอ่ะ
ของคุณหมูเออ ก็กูก็คงกินคนเดียวไม่หมดหรอก
โอ้
ไอ้โอ้โห
อุ้ยอันนี้มันดูโอ้โห
อันอันนี้ดูเป็นแบบ
พรีเมียม
ใช่ไหม
ว่า
ดูพรีเมียมมากเลยครับผมวิ่ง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 
แบบเหมือนส่งออกอ่ะ
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณคุณอิสระ เอฟ ซี จากพิจิตรครับผม เออ แล้วก็มีมีชุดตรวจ เอ ที เค ชุดนี้จากนะชุดตรวจ เอ ที เค ชุดนี้ส่งมาจากพี่อ้นภูเก็ตนะครับนะแล้วก็มีของพี่เม้งกรุงเทพนะครับนะส่งมาให้แล้วก็ครูหมูไปขอยืมของโรงเรียนมาอีกสิบห้าชุดนะครับนะก็ขอบคุณท่านทางท่านผู้บริหารโรงเรียนบ้านห้วยปราบด้วย ที่สนับสนุนมาที่ยืมแล้วไม่ทวงคืนด้วย <laughs> นะครับผมขอบคุณมากๆอ่ะขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ